สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พามาดูน้ำเขียวนะครับ โดยปกติแล้วตามความเข้าใจของเราเนาะ น้ำเขียวที่เราใช้เนี่ยถ้ายิ่งเขียวยิ่งดีนะฮะแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมันไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับลักษณะของสาหร่ายคลอเรลลาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยอายุที่พอดีพอดีนะครับสำหรับการนำไปใช้เนี่ยก็น่าจะอยู่ประมาณ ห้าวันนะครับ ห้าวันซึ่งถ้าเกิดอายุแค่ห้าวันจริงๆเนี่ยเขาจะไม่ได้เขียวมากนะครับจนเขียวปีเลยนะ ถ้าเราเห็นนะครับบางคนที่ทำน้ำเขียวแล้วก็แบบเขียวปีเลยเนี่ยแสดงว่าอายุน้ำเขียวของเขาเนี่ย มากกว่าห้าวันแล้วนะฮะ เพราะงั้นเนี่ย น้ำเขียวที่อายุมากกว่าห้าวันนะครับ สิบวันขึ้นไปเนี่ย จะเป็นน้ำเขียวที่แก่แล้วนะครับนะฮะเพราะงั้นเนี่ย น้ำเขียวที่อายุกำลังดีนะครับก็น่าจะอยู่ประมาณ ห้าวัน ห้าถึงเจ็ด วันแค่นั้นนะครับซึ่ง เป็นน้ำเขียวที่อยู่ในวัยรุ่นนะครับแล้วก็มีคุณค่าทางอาหารสูง นะไม่แก่จนเกินไปแล้วก็ยังเหมาะสำหรับการเอาไปเพาะขยายต่อด้วยนะครับเพราะงั้นเนี่ย น้ำเขียวที่เข้มเนี่ยแสดงว่าเป็นน้ำเขียวหลายวันแล้ว เพราะงั้นเนี่ย เวลาเรา ทำน้ำเขียวขยายน้ำเขียวนะครับ ก็ควรจะ ใช้ที่ไม่ได้เข้มจนเกินไปแล้วก็พยายามจะใช้ให้หมด นะครับภายใน ห้าถึงเจ็ด วันนะครับ อ่า อันนี้ก็มาอัปเดตมา อัปเดตเรื่องความรู้น้ำเขียวให้ฟังนะครับก็จะประมาณนี้ฮะน้ำเขียวของผมก็จะไม่ได้เขียวเข้มมากแต่ว่าเวลาเอาไปเลี้ยงไรแดงเนี่ย ก็จะค่อนข้างบูมนะครับ บูมดี อ่ะโอเคครับประมาณนี้ครับผม